สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการสักลายมือนะครับ ชุดใหญ่ คนของประชาชนพาทุกคนร่ำรวยพาตัวเองร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ เราก็จะเริ่มนะครับใส่ถุงมือนะครับ ก็คือ ความสะอาดจะเริ่มต้องมาละนะครับ เพราะว่ายุคใน ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เราก็จะต้องมีสะอาด นะจริงๆก็อยู่ที่ การทำอะไรต่างๆของแต่ละท่านแต่ละอาจารย์นะครับ เทคนิคตรงนี้ของอาจารย์จะคนง่ายๆ เรียบง่าย นะครับ บางท่านบางอาจารย์ก็จะแต่งนะครับสถานที่ให้สวยงาม ให้สีทอง ให้สีอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ความออกแบบของแต่ละอาจารย์ อาจารย์จะเป็นคนที่แบบง่ายๆ วิชาความรู้ซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะปากต่อปากคนที่ชอบแนว อาจารย์มงคลก็จะมา ซึ่งตรงนี้เป็นความรู้สึกของความชอบของแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ ก็ก็จะออกแบบแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็จะมีนะครับที่รองนะครับใส่กลวยสีบางคนก็สวมเป็นกลวยสีที่นิ้วไปเพื่อความถนัด บางคนกลัวหกกลัวอะไรเราก็เป็นแบบนี้ไปนะครับ เป็น สีสีนะครับ ตั้งปุ๊บนะสีก็จะเป็นสีธรรมชาตินะครับ สีที่เป็นเรียกว่าออร์แกนิกนะครับ จากธรรมชาตินะครับ ไม่ นะครับ ไม่ติดนาน ต้องบอกไว้ก่อนว่าของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ย ไม่เน้นเจ็บ ไม่เน้นกรีด ไม่เน้นอะไรที่เป็นเจ็บปวดทั้งสิ้น ผมเหมือนกับใช้เป็นเขียนโดยผ่านเครื่องสักนะครับ โดยมีเข็มจริง เข็มก็จะเป็นการใช้แล้วทิ้ง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบไร้สาย ก็จะราคาสูงนิด หกพันห้าร้อย บาท เข็มสักก็อยู่ที่นะครับ อันละ ห้าสิบ บาท ใช้แล้วทิ้งเลย ต่อคนต่อหนึ่งท่านนะครับ มันก็จะมีช่วงพลาสติกนะครับ แล้วก็ช่วงกระดาษนะครับ ช่วงกระดาษกับพลาสติกคืออะไรครับ เพราะว่าเราจะใช้กระดาษเนี่ยดันเลยนะ เวลาเปิดก็ง่ายนะครับ เวลาเปิดง่ายเสร็จนะครับ เวลาสวม ตรงนี้มันจะเป็นแบบไร้สาย ไร้สายก็คือแปลหมายว่าชาร์จแบตไว้แล้วนะครับ เต็มแล้วเราพกพาไปได้ทุกที่ที่เราจะไปสักลายมือไปเขียนอะไรต่างๆนะครับ อาจารย์ก็จะใช้นะครับสี นะครับบีบพอประมาณหนึ่งคนหนึ่งท่านเนี่ยเราก็จะใช้พอประมาณเท่านั้นไม่เยอะไม่มากมาย นะครับกะพอดีพอดีนะครับ แล้วก็ชุดใหญ่ นะครับ ชุดใหญ่ของอาจารย์ก็ตามที่บอกคนของประชาชน อาจารย์ก็จะเริ่มมา ทำความสะอาดก่อนนะครับ เริ่มที่จะสวมหน้ากากนะครับ ก็ความสะอาดของแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ ก็จะใช้นะครับเราจะให้คนที่มาสักลายมือไปล้างมือก่อน ไปล้างมือเพื่อที่จะความสะอาดเช็ดชู่เสร็จนะครับเราก็จะมาด้วยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับก็เสมือนแบบทุกอย่างแต่เราไม่มีแผลอยู่แล้วไม่มีอะไรเพราะว่าเราใช้น้ำหนักมือเบานะครับแต่เราก็ต้องทำความสะอาดให้กับคนที่มานะก็นะใช้วิธีแบบนี้นะครับ แอลกอฮอล์ของเราไม่ได้เน้นยาชาเพราะว่าไม่เจ็บสีไม่ติดนานก็ไม่จำเป็นแสดงว่าคนที่มาสักมาเขียนอาจารย์มงคลต้องใช้มือเบามือเบานะครับใช้วิชานะครับเบาเลยนะครับก็เหมือนการเขียนและมูเตลูมากกว่าที่จะเป็นการเจ็บเพราะว่าผมใช้สูตรคำว่าของดีไม่จำเป็นต้องเจ็บหรือว่าเขามาแล้วต้องทรมานเพราะบางคนเนี่ยกลัวกังวลกลัวเข็มนะครับมาไปไม่เป็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นของเราไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องเจ็บเลยนะครับให้ถูฝ่ามือ ถูฝ่ามือเราใช้มูเตลูตรงนี้ เอามาใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ ก็จะให้เขาพนมมือนะครับพนมมือตรงนี้คือคาถาท่องเราจะใช้คาถาเดียวกับอาจารย์มงคลรอดที่ธรรมหรือว่าจะเป็นคาถาที่เราถนัดขอให้เราจำได้แล้วก็ท่องมานะของอาจารย์มงคลก็จะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสักลายมือเขียนลายมือชุดใหญ่คนของประชาชนพาทุกคนร่ำรวยพาตัวเองร่ำรวยประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันตรายใดๆสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสัตตาวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ำตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไปหรือว่าตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเธอสาธุสาธุสาธุนี่คือการท่องคาถาหรือพูดง่ายๆว่า คนที่มาเนี่ยเขาได้รับฟังได้ความรู้สึกเขาจะมีความรู้สึกที่แบบบางคนก็โอ้โหอาจารย์ มีพลังมากฟังแล้วสบายใจเพราะว่าเขาศรัทธาไง จิตของเขาก็จะมีความเราเป็นผู้นำเสนอแล้วการนำเสนอก็คือพูดคุยอวยพรหรือสิ่งที่ดีๆนั่นแหละนับใส่ลงไปจิตของเขาเนี่ยเขามาหาเราเขาก็จะรู้สึก อบอุ่นมีพลัง หรือสิ่งลี้ลับที่เรามีอยู่จริง เทวดาที่เรามีอยู่จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่จริงของเขาของบนโลกแผ่นดินใบนี้ก็จะเรียกว่าเมตตานะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความท่องคาถาเสร็จ เราก็จะมานะครับทาวัสลีน เพราะว่าทำไมต้องทาวัสลีน เพราะว่าฝ่ามือของคนเราเนี่ยฝืดหนืดไม่เหมือนกัน วัสลีนเนี่ยมันจะช่วย ช่วยคืออะไรครับ ช่วยทำให้มันลื่นนะครับ พอมันลื่นปุ๊บมันจะเขียนหรือทำลงไปง่าย เพราะถ้าเกิดบางทีเขียนล่าช้าฝ่ามือฝืด บางคนก็ทำงานล่าช้าออกไป คนที่เขานั่งอยู่เขาก็รู้สึกทรมาน เหนื่อยแทนที่มันจะจบง่ายๆ เขียนง่ายๆ ก็จะยากไป เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้วัสลีน ถูฝ่ามืออีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะใช้ข้างขวาก่อนนะครับ ที่ข้างขวาคือมือเนี่ย มันจะได้มีนะครับ การวางตัวเบา เพราะถ้าเกิดเราไม่มีเราไม่มีฐานวางเนี่ย บางทีมันจะกดน้ำมือน้ำหนักของเข็มแทงไปในมือเขาได้ มันจะทำให้เจ็บ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้แบบนั้น ตอนนี้เราก็มาดูนะครับ มีบัตรมาตรฐานนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของสิ่งต่างๆ ตรงนี้นะครับ เข้ามา เข็มก็จะขึ้นมาละนะครับ เข็มมันก็จะพอสมควรเราจุ่มไปมันจะดูดสี ดูดสีขึ้นมานะครับ ดูดสีขึ้นมานะครับ ไม่เจ็บ เพราะว่าเราเหมือนเขียน เรามือเป็นรู เราก็จะเขียนออกแบบ เอ๊ะ เส้นช่วยชีวิตเป็นยังไง เราก็สอนไปแล้ว เส้นช่วยชีวิตนะครับ เราก็จะเขียนตรงนี้ เห็นไหม รู้สึกเป็นยังไง
รู้สึก จั๊กจี้นิดนึง
อ่า จะไม่เจ็บ นี่คือตัวตำแหน่งของการวางมือมือเบาของเรา เราก็จะบอกเขานี่คือเส้นช่วยชีวิตนะ เส้นคนอุปถัมภ์นะ เส้นตัวนี้มีความหมายทำให้เรามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ดี เราจะไปอุปถัมภ์ค้ำจุนใครก็คนนั้นก็ประสบความสำเร็จ อ่ะ เส้นแรกโชว์กล้องก่อน จะได้เห็นเวลานั้นเราไปนะ นี่คือเส้นช่วยชีวิตของเส้นคนอุปถัมภ์นะ ต่อไปก็จะเป็นเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตเราก็จะ เอ๊ะ เส้นนี้สวยนี่เขียนทับเลย เส้นชีวิตนะ เราก็ลอกตามเลย เพราะว่าเราก็บอกว่านี่คือเส้นชีวิตเป็นเส้นที่ดีอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเส้นแตกเราก็จะบอกว่าต่อไปนี้เราเขียนให้เส้นไม่แตกแล้ว คนที่เขาได้รับฟังก็จะรู้สึกแบบมีความสุขอาจารย์ได้แก้ไขได้สิ่งต่าง บางทีการสักลายมือมันก็คือการสร้างจิตใจให้เขามีพลัง รับพลังให้จิตเขาสุขเขาก็จะมีความรู้สึกสบายใจนะ ถ้าสีหมดเราก็ดูดใหม่ พอดูดใหม่ปุ๊บเราก็จะต้องวางตำแหน่งมือให้ตรงแล้วก็เขียนนะครับ ให้ตรงใส่ลงไป ของเราไม่เจ็บสีไม่ติดนานเหมือนกัน เขาเรียกว่าเจิมฝ่ามือนั่นแหละนะเราก็ต้องเซฟด้วยเพราะถ้าเกิดมากเกินไปเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตเป็นไงดูนะมาดูนะครับเราได้เส้นชีวิตแล้วเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตนี่บางคนต่อตรงไปเลยแต่เราต้องบอกว่าถ้าคนเขาดำเขาทำอะไรไงเขาดำคนที่ศรัทธาเขาก็มาอย่างนี้แต่เราขายความรู้เราขายความรู้เราไม่ต่อผมเขียนเส้นวาสนาที่สวยนี่นี่มีกากบาทกลางฝ่ามือเห็นไหมสัมผัสที่หกหมอดูหมออะไรต่างๆได้เราสามารถออกแบบได้อีกแบบหนึ่งเพื่อความสวยงามเพราะฉะนั้นผมจะใช้เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์เลยนะเงินเทวดาเลยนะต่อไปนี้นะนี่ครับเส้นนะครับวาสนาเกิดเนินพระจันทร์เลยนะออกมาออกแบบ ให้มันยาวมาชนกับเส้นวาสนาตรงนี้เห็นไหมนะครับตรงนี้กับเราเนี่ยนะให้แล้วยาวพุ่งมาถึงโคนนิ้วกลางนะครับเส้นวาสนาต่อนะครับเราเขียนให้มันแบบเขาเรียกว่าไปเรื่อยๆการเขียนฝ่ามือเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรเราเขียนไปเรื่อยๆนะต่อ นะครับกากบาทเราผ่านได้เราเขียนใหม่ได้ด้วยนะกากบาทคนนั้นมีอยู่แล้วแต่เราบอกว่าเพื่อให้ขวาฝ่ามือมันสวยงามเราจะเขียนเส้นกากบาทให้มันสมดุลให้ออกแบบซึ่งเรามีอยู่แล้วยังไงก็มีดีนะ นะครับเส้นตรงนี้นะครับ เส้นวาสนาอ่ะเกิดในพระจันทร์เป็นยังไง อ่าอ่านี่คือโชคลาภดวงดีถูกหวยรวยเบอร์เส้นวาสนาที่ดีเลยอ่ะเห็นไหมไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ทุกคนนะมันต้องดูด้วยว่าเขามีเส้นอะไรที่แบบเดิมหรือเปล่าเส้นเกียรติยศเมื่อเส้นวาสนาเกิดในพระจันทร์แล้วเส้นเกียรติยศมันจะต้องอยู่ตรงแค่ตรงนี้ใช่ไหมมันไม่สามารถขึ้นมาจากตรงนี้มันจะตัดเส้นที่เราเขียนเสียหายไม่เอาเพราะฉะนั้นเส้นเกียรติยศของอาจารย์เนี่ย จะไม่เน้นชนกันด้วย จะไม่เน้นชนเพราะฉะนั้นต้องออกแบบเว้นช่องไฟนิดนึงทำไมอาจารย์ทำไมต้องเว้นช่องไฟไว้นิดนึงเพราะว่าผมบอกแล้วว่าคนของประชาชนคนของประชาชนพาทุกคนร่ำรวยสัญลักษณ์ที่เป็นคนของประชาชนคือเว้นช่องไฟไว้นิดหนึ่ง มันมีเส้นที่ติดกันคนเขียนติดติดชนกันเลยมีจริงนะโอ้โหคนเหล่านั้นจะต้องหนึ่งเป็นหนึ่งแต่ผู้เดียวทุกคนจะต้องอยู่ under ฉันฉันไม่ยอมให้ใครขึ้นมาเหนือกว่าฉันเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าคนของประชาชนก็แปลความหมายว่าเว้นช่องไฟไว้นิดหนึ่งเส้นอาทิตย์จะยาวมาทางนิ้ว นางนะครับมาทางนิ้ว นาง มาอยู่แค่โคนนิ้วนางแค่นั้นนะอ่ะมาดูเส้นอาทิตย์ได้มาละนะครับเส้นอาทิตย์เว้นช่องไฟด้วยเห็นไหมนิดหนึ่งคนของประชาชนสัญลักษณ์ต่อไปเป็นเส้นพุธนะเส้นพุธนะครับเส้นพุธก็เว้นช่องไฟมานิดหนึ่ง นะครับเส้นพุธยาวมาทางนิ้วก้อยนะยาวมา ออกแบบของการเขียนก็คือความวาง composition นะครับ วางองค์ประกอบศิลป์ให้มันสวยงามนั่นเอง แล้วก็มือเบา แล้วก็พูดไป พูดของความหมายเส้นวาสนาคือเงินทอง เกียรติยศคือชื่อเสียงความกตัญญู พุทธคือเจรจาพูดคุยติดต่อเจรจากับเขา ให้มีความชัดเจน พุทธมาขยายเกียรติยศรักษาคำพูด รักษาเกียรติยศ เส้นวาสนารักษาเงินนะ พูดแล้วมีคนฟัง เส้นต่อไปเส้นการเดินทาง การเดินทางมันเป็นเส้นของ เส้นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราขวางได้ไม่เป็นไร นะ เส้นการเดินทางก็คือเราก็พูดว่าเส้นการเดินทางคือนะครับไปเดินทางไปไหนก็มีแต่คนรัก คนรักเราเรารักเขาปลอดภัยทุกที่นี่ครับ นี่คือเส้นการเดินทางมีแต่กัลยาณมิตร กากบาทเราเขียนออกแบบให้สวย เรามีอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับ นี่เราออกแบบให้สวย ให้กลางฝ่ามือ เพราะการวางมันก็คือการออกแบบนั่นเอง กากบาทกลางฝ่ามือมาให้กล้องจับอีกทีนึง เห็นไหมครับ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ รางสังหรณ์สัมผัสที่หก ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่ะ ต่อไปนะครับ เส้นต่อไป เส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้ ซึ่งตัวเราเองก็มีอยู่แล้ว ก็สามารถเขียนทับได้เลย เส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้ พูดจริงทำจริงรักษาคำพูด วงพฤหัสนะครับ วงพฤหัสนะครับ เส้นวงพฤหัส พูดคุยติดต่ออะไรก็เป็นครูเขาพูด มีสิ่งต่างๆ มีธรรมะวิชาความรู้เรียนอะไรก็เป็นครูเขานี่ วงพฤหัสได้มาแล้วนะ วงพฤหัสอยู่ใต้นิ้วชี้นะครับ อ่ะ มา เส้นวีนัส อ่ะ เส้นลายพระศุกร์ก่อน เส้นลายพระศุกร์คือเส้นเหนือหัวใจ เป็นเส้นพิเศษ คิดการใหญ่ประสบความสำเร็จ นะครับ ลายมือนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือลายพระศุกร์ก็คือเส้นพิเศษคิดการใหญ่สิ่งต่างๆ จะขึ้นในกรณีศิลปินแห่งชาติ พอเส้นวีนัสครึ่งวงกลมนะครับ อยู่รัศมีครึ่งวงกลมระหว่างนิ้ว นางกับนิ้วกลางเส้นตัวนี้คือสนุกสนาน entertainment สร้างเสียงหัวเราะมีความผาสุกนี่นะครับ ให้กล้องดูชุดใหญ่คนของประชาชนพาทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จมีสิ่งต่างๆที่ดีเนี่ยแหละ เราก็บอกออกแบบกันไปนะ มาข้างซ้าย มาข้างซ้ายนะครับมาข้างซ้ายเราก็ออกแบบเลยอ่ะเป็นแบบไหน เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์แบบนี้เลยเนาะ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 นี่นี่พุ่งขึ้นมานะข้างนี้ก็จะเป็นแบบนี้ มันมีไกด์อยู่แล้วเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ ทับเส้นไปเลยแล้วบอกเขาเนี่ยเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภดวงดีประสบความสำเร็จมีสิ่งที่ดีลากตามเส้นเลยมีอยู่แล้วก็ลากเส้นเลยง่ายเลยเห็นไหมง่ายเลยออกแบบปุ๊บมาชน นะครับนิ้ว ใต้นิ้วโคนนิ้วกลางเห็นไหมออกแบบเส้นเลยเรามีอยู่แล้วเห็นไหม ต่อเส้นให้สวยงามแบบเนี้ยนะครับก็แต่งเส้นเขียนเส้นนั่นแหละเราก็ใช้อย่าให้เขาเจ็บนะอย่าให้เขาเจ็บของอาจารย์เนี่ยจะเขียนไว้ที่หน้า Facebook เลยบอกว่านะครับไม่เน้นเจ็บสีไม่ติดนานแต่เราก็ต้องมือเบา นะครับมือเบาก็เขียนนั่นแหละค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวก็ชินพอชินก็เขียนได้ก็เหมือนปากกานั่นแหละเราใช้ตัวนี้นะครับตอนนี้เราก็ต้องวางมือให้เป็นหน่อยเส้นพุทธเส้นพุทธเราก็ใช้อ่ะ ค่อยๆเขียนไปละทีละนิดทีละนิดมันก็ ตรงไปเองไม่ต้องลากเส้นไม่ต้องอะไรมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับเราเขียนไปทีละนิดทีละขีดอย่างเงี้ยต่อไปมันยังไงมันก็ตรงไปทางนิ้วก้อยนะครับมันก็ตรงอยู่ของมัน นะไปช้าๆ ไปเรื่อยๆมั่นใจ ตรงเนี้ยคนที่เขามาสักนะ ใจเขามาใจจดใจจ่ออยู่ตรงเนี้ยนี่คือฝึกสมาธิให้เขาคลายกังวลแล้วเขาจะคิดเอาแล้วอาจารย์จะเขียนเส้นที่ดีให้แล้วจิตของเขาอ่ะปฐมพยาบาลเขาเองมีความสุขจันลงใจ โล่งนะครับนี่เส้นพุทธโดยเราใช้หลักวิชาความรู้ของเราในเส้นพุทธเส้นเกียรติยศเส้นอาทิตย์นะ สามเส้นตัวนี้ยังไงชุดธรรมดาชุดทั่วไปเราต้องเขียนให้เขาคือวาสนาเกียรติยศพุทธเพราะว่าเส้นตัวนี้คือเส้นไฮโซหรือร่ำรวยหรือผู้บริหารชั้นสูงต้องมีนะเส้นวาสนาที่สวยเส้นเกียรติยศที่สวยเส้นพุทธที่สวยนี่คือชุดทั่วไปยังไงคุณก็ต้องเขียนครับวาสนาเกียรติยศพุทธนะอ่ะชุดใหญ่เพื่ออะไรตามที่อาจารย์บอกก็คือเหมือนราคา ข้อคือคนที่เป็นอาจารย์เป็นหมอดูเป็นนักสักลายมือก็กินข้าวเราก็เอาตรงนี้มาเป็นนะครับราคาแต่ราคาก็คือคุณนั่นแหละอาจารย์ท่านนั่นแหละพูดตั้งขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะคุณใจบุญคุณมีเมตตาคุณมีความดีหรือคุณขูดรีดเท่าไหร่อ่ะเราพูดในความเป็นจริงเลยนะคุณก็ดูนะครับถ้าคุณมีความเมตตาเดี๋ยวคนเขาก็ปากต่อปากมาเองนะนี่คือเส้นชีวิต เส้นชีวิตก็เส้นชีวิตสวยนะ เป็นเส้นเข้มอยู่แล้วเราก็ชมเขาอะบอกเขาว่าเส้นชีวิตเขาสวยก็คือน้ำหนักสีก็บอกแล้วว่าเส้นที่ดีมันต้องไม่แตกถ้าแตกคือวิบากกรรมหรือเส้นนั้นเสียถ้าเส้นนั้นเข้มก็คือเส้นนั้นดีแข็งแรงสัญลักษณ์ก็คือไม่แตกเส้นข้างซ้ายอ่านไปถึงคุณแม่ตระกูลทางคุณแม่เส้นข้างขวาคือตระกูลทางคุณพ่อเห็นไหมมันมีที่มามีที่อ่านเพราะฉะนั้นเราไปอย่าลืมนะไปจำให้หมดและนำมาใช้สนุกสนานเฮฮา entertain พูดให้เป็นการพูดก็คือขายคำพูดอาจารย์แต่ละอาจารย์ก็ขายคำพูดฉันก็หนึ่งในตองอูอ่ะฉันก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นสิริมงคลเป็นสิ่งต่างที่ดีแล้วเราก็ทำความดีด้วยความดีก็เสริมเราอยู่ก็กลายเป็นพลังบุญจิตที่เราสุขจิตที่เรามีความรู้สึกเราก็ถ่ายทอดไปหาทุกคน สิ่งลี้ลับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้แหละที่มองไม่เห็นก็ช่วยเหลือเรานะครับเส้นช่วยชีวิตขนานคู่กับชีวิตก็เขียนไปก็บอกว่าคุณสมบัติของเส้นนี้ก็คือทำให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเราเราช่วยเหลือผู้อื่นประสบความสำเร็จเขียนไป นะครับเขียนแล้วก็พูดไปว่าเส้นนี้มีความหมายยังไงเขาจะรับสื่อแล้วจิตของเขาสุขเขาคอยตามเราเขาก็คาดหวังจริงๆอ่ะทุกอย่างอ่ะมนุษย์อาจารย์เก่งเกจิพระอาจารย์หรือว่าใครก็แล้วแต่ทุกคนก็อยู่ที่คำพูด พลังสิ่งต่างและคนนั้นรับสื่อไปจิตเขาก็สุขนะนี่นี่คือเส้นนะครับช่วยชีวิตเส้นชีวิตเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธต่อไปเส้นการเดินทางเดินทางเราก็ นะครับบอกเขากัลยาณมิตรไปไหนแล้วแต่ก็เป็นมิตรกับเขาเขาเป็นมิตรกับเราเส้นการเดินทางมันก็จะมาอยู่อยู่ตรงเส้นชีวิตแต่งให้สวยแต่งให้ต่างๆต่อไปก็กากบาทกลางฝ่ามือสัมผัสที่หก ลางสังหรณ์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับลายพระศุกร์เส้นเหนือหัวใจลายพระศุกร์ก็คือเส้นความสามารถพิเศษเส้นคิดการใหญ่เจอผู้หลักผู้ใหญ่ทุก บุคคลหมู่เราแล้วก็ทำให้เราได้รับการช่วยเหลือความรักความเมตตา เส้นวีนัสก็ครึ่งวงกลมเราก็บอกว่าเสน่หาพูดคุยสร้างเสียงหัวเราะเส้นตัวนี้มีความหมายจริงๆก็คือศิลปะตามที่อาจารย์บอกแล้วแหละสร้างเสียงหัวเราะสร้างความผาสุกสิ่งต่างๆนะ เส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้นะครับต่อมา เส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้พูดคุยอะไรก็ทำอะไรเป็นจริงสิ่งต่างๆจริงจัง เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็วงพฤหัส ความรู้ ครูบาอาจารย์รวมทั้งหมดก็คือชุดใหญ่มีความหมายอยู่จริงเป็นสิ่งที่จริงเสร็จละชูภาพให้กล้องดูทั้งสองฝ่ามือเลย สองฝ่ามือเลยนะครับเนี่ยเส้นความหมายจริงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาถ่ายภาพนิ่งกับอาจารย์เพราะว่าพวกนี้มันจะลบได้ง่าย มันจะออกได้ง่ายเราก็ต้องใช้ภาพยืนยันเลยครับว่ามาสักกับอาจารย์มงคลรอดที่ทำจริงๆมาสิ่งต่างๆจริงๆก็มีทั้งภาพนะครับเช็ดกล้องให้สวยงามนะแล้วก็ ถ่ายนะครับ นี่ให้เห็นมีไว้แล้วรวยด้วยของอาจารย์ นะแล้วก็ถ่ายอาจารย์นี่แหละนะครับหน้าตานะครับจริงจังเพราะว่านะครับมีหลักฐานคือตรงนี้แหละนะ มีทั้งวิดีโอมีทั้งภาพนิ่งเลยนะขอบคุณมากครับร่ำรวยร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากใจเป็นหนึ่งตั้งใจตั้งจิตตามความรู้สึกคำพูดชัดเจนน้ำเสียงสิ่งต่างชัดเจนสิ่งต่างๆคนที่เขารับสื่อเขาสบายใจตรงนี้แหละ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้